อ่ะพูดเลยค่ะ เนี่ยแปลว่าเมื่อวานฟังแบบกระท่อนกระแท่น เมื่อวานในห้องส่งขนาดฟังนะยังเนียเนียเนียอะไรนะเนียเฮอเนียแฮ เนียเฮีย here เออ near here H E R E here นะคะที่นี่ there ที่นั่นนะขนาดฟังใกล้ๆนะ เสียงหักหักเห เป็น near hair เออปลายทางเป็นอะไรไม่รู้ เออเอาใหม่นะคะ Is there a bank near here? เออแถวนี้มีธนาคารไหมประมาณนี้นะคะ Yes มีไหมคะอ้าวพูดเลย one two three เมื่อกี้เราดูแผนที่แล้วใช่ไหมอ่า There are two in Princess Street. That is uh, Bank of Scotland and the second one is Royal Bank of Scotland. There are two on Princess Street. Okay? Okay. They are on the right. They are on the right. Okay? Left side, right, ขวานะ They are on the right next to the American Express office. Okay? Okay, next to the American Express office. Okay. Sorry? I don't understand. เข้าใจไหมคะถ้าไม่เข้าใจ Sorry ฟังไม่ทัน Sorry อ่ากับ pardon ได้สองอย่าง sorry pardon เออ pardon ปักดง เออ sorry ไม่เข้าใจอะไรนะคะ Pardon นะ I don't understand I don't understand นะ B พูดใหม่อ่ะ In Princess Street on the right. In Princess Street on the right นะเดี๋ยวขออาสาสมัครนะคะหนึ่งคู่ โอเค ไปต่อค่ะ next โอเค You're you're uh you're welcome นักเรียนตัว L welcome เออไม่ใช่ you are welcome เงี้ยพอ welcome welcome กลายเป็นเวรกรรมนะ you are welcome เงี้ยไม่เอา you are welcome ดัชเล็กน้อยนะโอเคเอ่อเวลาเขาขอบคุณใช่ไหม Thank you very much เราต้องไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ยินดีค่ะ You are well นี่เวลาเราพูดไงนักเรียน you are welcome you are welcome you are welcome เวลาเราเขียนเรามักจะไม่มี R เวลาเขียนมักจะไม่มี R เผลอเพราะพูดว่าอะไรฮะ you are welcome you are welcome ไอ้ R เนี่ยมันแทบไม่โผล่มาเลยนะคะ you're welcome แต่แต่ให้รู้ว่าอ๋อ you're welcome ตรงนี้ต้องมี R ด้วยนะ มี verb to be R ด้วยโอเคอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราค่อยค่อยหาอาสาสมัครนะไป two มั่วจังตรงเนี้ย Caledonian Caledonian Hotel. Where is the Caledonian Hotel in this map? มาดูในแผนที่อาเจอแล้วค่ะ Where is it? Where is it? Can you see? Can you see Caledonian Hotel? Where is it? Sorry? Sorry? Which hotel? อ่ะมาดูนะคะ เขาก็ถามว่า Sorry, which hotel? พูดค่ะ Sorry เออแบบฟังไม่ชัดใช่ไหม พูดใหม่ค่ะว่า the hotel the Caledonian อ่ะบอกว่าอ่า is อ้าวเราก็มาดูนะคะ Caledonian Is on your is on the left ในแผนที่นะคะ เราก็จะเห็นแผนที่ is on the left ถูกไหมคะ เมื่อกี้เราไปแบงค์ใช่ป่ะ แบงค์มันอยู่ไหน Where is the bank? Is on the right. Where is the Caledonian Hotel? Is on the left. Is on the left. On the corner, you know, corner ตรงนี้เลยนะ มุมเลยใช่ไหม Corner is on the corner opposite the church. Opposite the church. Where is the church? Here. Here is the church. Opposite to, you know, opposite อยู่ตรงข้ามนะคะ Is opposite the church. มี church เดียวใช่ปะมี church เดียวนะคะ Is opposite the church. อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปถูกไหมทีนี้ ถูกแล้ว อ่ะ เพราะนั้นไปถูกแล้วต้องทำไม โอเค Thanks, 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 thanks very much. สำนวนขอบคุณมีเยอะ Thank you very much. Thanks very much. Thanks a lot. Thanks a lot. อะไรอีกคะ Thank you so much. อะไรอีกคะ เออ อะไรคะ Many thanks. เยอะ สำนวนเยอะแล้วแต่ว่าเราจะใช้แต่ thank you very much, thank you very much หรือว่า thanks very much นี่สุภาพนะคะ อ่ะ Are you ready? พร้อมยัง พร้อมแล้วนะคะ ขอใครดี ชื่ออะไร มา มาข้างหน้านะคะ คู่กับใครดี คู่กับใครดี มาตรงนี้เลยค่ะ จะได้แบบนะใกล้ชิด ใครดี อาสาสมัครค่ะ ผู้ชายหรือ ผู้ชายก้มหน้าหมดเลย น่ารัก lady first ผู้ชายแบบอะไรๆก็ต้องให้ผู้หญิงก่อนถูกไหมเออ ไม่มีที่นั่งต้องให้ผู้หญิงนั่งก่อน เวลาจะตอบก็ให้ผู้หญิงตอบก่อน อ่ะเอาใครดีเลือกใครดี เลือกมา เรียกมา เร็วมา มา ชื่ออะไรนะสิริรัตน์มาเร็ว มาสิริรัตน์เก่งจะตาย อ่ะสิริรัตน์มา ถามทางนะ อันไหนก็ได้ใช่ป่ะ อันไหนก็ได้ คิดเองก็ได้นักเรียนไม่จำเป็นต้องตามครู คิดเองก็ได้ คิดเองก็ได้ เพราะว่าไหนๆก็จะต้องจะต้องสอบใช่ไหมคิดเอง อ่ะพร้อมแล้วบอกนะคะ ตกลงกันก่อนว่าจะใช้คีย์ไหนอ่ะหันหน้าไปทางกล้องด้วยนะ ได้แล้วบอกนะคะ เพื่อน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 ๆลองดูนะ ถ้าเป็นเราเนี่ยเรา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 จะพูดได้ไหมอืมใครเป็น A ใครเป็น B อ่ะ ready อ่ะ พร้อมนะคะ ใกล้ๆกันก็ได้ค่ะ กล้องจะได้เห็น เอ่อ
Excuse me, I'm looking for the Caledonian Hotel.
Sorry, which hotel?
อ่า
The Caledonian.
อ่ะ
Caledonian.
เออ
It's on the left, on the corner, opposite the cruise. เอ้ย the church.
The shirt
The church.
อ่า
Okay, thank you very much.
โอเคตบมือเพื่อนค่ะ ขออีกหนึ่งคู่ อีกหนึ่งคู่ ไอริน ไอรินเรียกเรียกใครเร็ว ใครดีเร็ว ใครคะ ได้ไหมมา ใครใคร มา มา เร็วเราอะมา มาเร็ว ช้า มา อ่ะ เพื่อนลองดูนะ เพื่อนเพื่อนลองดู ลองดู จะได้รู้ว่า เออ เรายังไง อ่ะ ตกลงมาตรงนี้เลยค่ะ เออเอาอันนี้ใช่ป่ะ ที่ conver สองได้ไหม dialogue สองได้ไหมหนึ่งก็ได้ค่ะ หนึ่งก็ได้ อ่ะ หนึ่งก็ได้ หันหน้าไปนู้น อ่ะ เริ่มค่ะ
Excuse me, is there a bank near here? Yes, there are two in Princess Street. They're on the right, next to the next to the Lotus Express office.
อืม
Sorry, I don't understand. In Princess Street, on the right.
อืม
Okay, thank you very much. You are welcome.
โอเคตบมือเพื่อนกันอ่าใช้ได้นะ ไปไปฝึกเสียงหน่อย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ปกติเขาจะใส่ feeling เยอะกว่านี้นะคะวันนี้ตื่น